ดไฟแล้ว
อืม
ไหมเอาเลยพี่หญิงพูดเลย
ไม่ใช่
<laughs> แน่แน่ฮอปกันเบลล่า
ต้องฮอปอะไรฮอปที่เมาอะนะ
ฮอปเมาเลย
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ EP แรกของการเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไลฟ์
ไลฟ์หลบติดเงาชอบทำช่วงนี้
ใช่ขอทุกคนช่วยให้ IG ผมหายติดหน่อย
สรุปไอจี
ติดเงาหรือติดเหงา
ไอจีเป็นอะไรคือมันยังไงไหนอธิบายคนดูสิ
เขาบอกว่าติด เขาบอกว่า ติดเมาแล้วแบบว่า
ติดเงาไม่ใช่ติดเมา อันนี้เมา ไอจีมันติดเงาแล้วไง
ติดเงาติดเงาแล้วเหมือนกับว่าไม่แจ้งเตือนเห็นแบบมีคนแท็กผมมานะว่าแบบไม่แจ้งเตือน
อ่า
ผมก็เลยไลฟ์ให้แต่คือผมเป็นคนขี้เขินไง
อ่า
ผมก็เลยปล่อยไลฟ์เฉยๆไม่ต้องเห็นดาวผมหรอก
มึงก็เลยปล่อยหมาทิ้งไลน์ให้มึงอะนะ
ใช่ไอ้ที่เห็นอยู่ใช่ไหม <laughs>
กูเห็นในทวิต
ตอนนั้นคือด้วยความที่ผมอะไม่รู้จะพูดอะไรอะผมเป็นคนเขินตอน IG แบบเพื่อนดูเยอะไงผมก็เลยตัดสินใจ
อ่า เพื่อนดูเยอะ
ผมก็เลยตัดสินใจ ให้พาร์เกอร์เป็นตัวแทน
เออ
อ่า
เออแล้วตอนนี้เราติดเงาหรือเราติดเมา
ติดทุกคนครับนี่
พูดเนอะก็ได้คำตอบเนอะ เหงาต่อไปเถอะ
เป็นไงฮะสานฝันทุกคนไหมครับเนี่ยเราได้ไลฟ์คู่กัน
มันสานฝันอะไรก่อนวะ
สานฝันเราไลฟ์คู่กันไงเห็นแบบผมเห็นใน X อ่ะแบบมีแต่คนบอกว่าโอ้ย Pondphuwi ไลฟ์คู่กันแจก1,000
จริงป่ะ
แจก 500
อันนี้จริงไหมเนี่ย
จริงป่ะแจกใครอ่ะ
เห็น อยู่มีคนแท็กมาว่า Pondphuwi ไลฟ์คู่กันแจก500หรือแบบอะไรนะ วิธีแก้ IG ติดเงาง่ายๆเลยปอนแค่ไลฟ์กับภูวินนี่ มาแล้วไม่ได้สานฝันใครหรอกสานฝันตัวเองแล้วด้วย
แล้วเราแจกใคร
ฝัน FC
สานฝัน FC ดิ
สารฝันปอนค่ะขาวล้วน
อ๋อฝัน FC อืม
อืม
คือถ้าพูดกันแบบคร่าวๆเราพูดกันแบบตรงๆนะ
ครับ
คือเราสองคนเราไม่กินเหล้านาน
ใช่เราสองคนไม่ได้ดื่มนาน
อืม
เราด้วยความที่เราเป็นสายลีเนี่ยครูมา
สายสุขภาพสายสุขภาพ
สายสุขภาพเราก็เลยตัดสินใจ
ตัดสินใจไลฟ์หรือตัดสินใจกิน
ตัดสินใจไลฟ์
มันต้องถามว่าพี่หญิงถูกป่ะตัดสินใจไลฟ์หรือตัดสินใจกิน
ไม่รู้อยู่ๆเขาก็คึกของเขา
คือใช่ที่จริงเนี่ยเก็บเกี่ยว
ไข่
นี่นี่
อ๋อ
จริงๆแล้วเก็บเกี่ยว moment แบบนี้ไว้นะควรนะ
แต่ปิดไลฟ์มากเลยอ่ะพูดอย่างเงี้ย
นานๆไม่เห็นทีนะจ๊ะแน่
อย่าไปถือสาคุณเมาเลย
แล้วเขาเห็น
เนี่ยขนาดพี่ไนท์อ่ะ พี่ไนท์อันลายังเขียนเลยว่าหา
เฮ้ยผมคิดผมเอ้ยไนท์เราต้องมาเต้นกันบ้างแล้วว่าง
ทำไม
ๆแบบ ไนท์มันเต้นเก่งเกินอ่ะเราก็ต้องมาว่างๆต้องมาจอยกันหน่อยแล้วล่ะ
ต้องเมาหรือต้องเมา
ต้องแบบ dance ด้วยกันแล้ว
อ๋อต้องแดดต้องแดดโอเคโอเค
ใช่
ได้ รอไม่ไหวแล้วที่จะให้ฉันและเธอได้อยู่ด้วยกันอันนี้หมายถึงฮะ ฮะ
อันไหนนะ
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วนะ
เอ้ยปอนมีคนบอกว่าโปรดร้องเพลง
เอาเพลงอะไรอ่ะ
กูว่ามีเพลงที่กำลังคิดในช่วงวันสองวันนี้นะ
มีเลย กุญแจรถอยู่ในบ้านกุญแจบ้านอยู่ ตายแล้วโถ่ลูกพี่คีมมาเท่ๆที่หายหมดแล้วเนี่ย
<laughs> มันอาจจะไม่มีตั้งแต่แรกก็ได้ด้วย
โอ้ยเศร้าเลย
ไม่แต่ตอนนี้เราก็เขาเรียกอะไรเพิ่งแฟนมีกันเสร็จ
ทำให้เสร็จใช่ก็เป็นแบบ
เพิ่งไปกินข้าวกันมาใช่
ใช่ก็จริงๆคิดถึงบรรยากาศอะไรละแบบ คิดถึงบรรยากาศ fan meet จริงๆแล้วเราสองคนอะห่างหาย
ไหวไปเนี่ย
fan meet คู่กันมานาน
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วทีนี้เราก็มีโอกาสได้มาจริงๆแล้วในรอบแบบหลายเดือนมากๆเลยที่เราแบบสองคนได้กลับมา fan meet ก็ ดีใจครับผมแล้วก็ ขอบคุณ คนที่นี่ด้วยที่แบบว่าให้การ support ที่ดี ใช่แต่พวกเราก็ยังมีอีกหลาย
อืม
station มีทั้งถ่ายคุณทีแล้วก็
อ่า
มี Pondphuwin fan con ด้วย
อ่าใช่ของผมมี
เรา
Scarlet Heart
ใช่เรา
ปอมีโปรเจกต์ปอมีจัสเปอร์
เจสเปอร์ใช่ครับผมแล้วก็ จริงๆอย่าง fan con เนี่ยเรามีโอกาสได้คุยเรื่องเพลงไปแล้วแล้วก็คุยเรื่อง sequence ไปแล้ว
อืมอื มอืมอ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil ซะหน่อยแค่บอกว่าคุยแล้วให้ทุกคนรู้สึก
โอเคโอเค
ตื่นเต้นแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการกดบัตร
อ่า
เตรียมพร้อมสำหรับการกดบัตรใช่แล้วก็ มีความสนุกสนานมากมายแน่นอนที่จะเกิดขึ้นใน fan con ก็
ครับฝากไปกดบัตรกันด้วย
สนุก ใช่ครับผม
อ่าใช่
ครับ
ก็มีอีกหลายอย่างมีอีกหลายอย่างที่กำลังจะขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่ครับ
ก่อนที่จะถึง่
ใช
พี่ไนท์ถามว่าอยู่ไหนตอนนี้อยู่กันที่ฮ่องกงครับผม ใช่วันนี้มา fan meet กันวันนี้มา fan meet กันเพิ่งเลิกกันเพิ่งเสร็จครับผม
ใช่ ใช่
เพิ่งได้กินข้าว เอ่อ
ว่างๆคุณไนท์ต้องมาสอนเต้นแล้วล่ะ ต้องสอนเต้น popping แล้วล่ะ ว่างๆอ่ะสอนพวกเราสองคนเต้นด้วยนะ คุณไนท์แอตลาสใช่ไหม
จริงๆแล้วผมเพิ่งเจอพี่ไนท์นะ
เมื่อไหร่
คือเป็นเรื่องตลกมากประมาณ2-3 อาทิตย์ก่อนเนี่ยแหละ ผมไปนครศรีธรรมราช
อ๋อเหรอที่ลงไปต้องลงไป
ใช่คือผมมาลงไปไหว้วัดไอ้ไข่
มาฮะ
ซึ่ง ผมไม่มูล้วนๆ
อือหือ
<laughs> แล้วก็เจออาราสบนเครื่องพอดี
อ่า
แล้วก็ เขาก็ถามผมแบบคนปกติแบบคาดหวังแล้วแบบเฮ้ยไปทำงานอะไรไปงานเดียวกันหรือเปล่า
อืม
แล้วผมก็ต้องตอบไปว่าแบบอ๋อเปล่าครับผมไปมูเฉยๆครับผม
ผมไปมู
ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่สายมูด้วยปกติเออ
อืม
แต่วินก็ว่าเคยไหว้ครั้งหนึ่งแล้วก็มัน ดันได้ทุกปี
ดีมดี
มันดันดีแล้วมันดัน work จริงแล้วได้ทุกปีก็เลยต้องไปแก้บนเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ทุกวันนี้ไปแก้บนก็ไปขอใหม่เรื่อยๆแล้วก็ได้อีกทุกเรื่อยๆและได้อีกทุกปีก็ไปแก้บนอีกทุกปี
ได้ ใช่
ครับผม
นี่แฟนๆมีอะไรอยากถามพวกเราไหมครับอันนี้เป็นโอกาสนานๆทีนะจะพูดความจริง
ไม่หรอกคือมันจะพูดความจริงกับพวกมันเมาเว้ย
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิด
<laughs> มึงไม่ปฏิเสธเลยเหรอ
คือกู คือถ้าเกิดแบบผมไม่บอกผมก็ไม่พูดหรอก อืม
หรือพี่หญิงมีอะไรอยากถามไหม
ไม่ถามวันนี้
พี่ไม่อยากถามไหมอ่ะ
วันนี้พี่
แฟนๆผมรู้ว่าผมว่าเห็นตลอดแหละหมายถึงแบบในโซเชียลมีเดียเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรทุกคนแบบ ตั้งปริศนากันผมรู้ว่าคุณก็ต้องเคยเห็นแน่นอนเวลา
ปริศนาอะไรอ่ะ
ปริศนาเลยปะ
ตั้งปริศนาเช่นแบบว่าเอ๊ะอันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันยังไงนะอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าอะไรบ้างล่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเออ
ปริศนาอะไร
ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องปะ
ไม่มึงพูดไม่รู้เรื่องเลย
ผมพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ใช่ ขออีกรอบ
ก็คือหมายถึงแบบเช่นแบบ
ขอเรียกเรียกพันใหม่หน่อย
อะไรนะแบบเดี๋ยวขอนึกก่อน อะไรวะ
แป๊บนึงนะโทษนะพี่ดุ๊กบอกว่าคิดถึงอ่ะ
หายละ
อืม อ่ะคุณแก้ตัวเมื่อกี้ดิ
โอเค เช่นแบบ เออ เออคิดไม่ออกแล้วตายห่าแย่ละ
ลืมแล้วแหละ
ลืมละ
เออ ไม่แต่วันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร วันนี้มาไลฟ์เพราะว่า ไอจีมันติดเงาก็
ใช่
สังเกตคือว่านอกจากของปอนของผมก็ติดเงาด้วยก็ไม่รู้ทำไม
ใช่
ไอ้จริงๆแล้วเวลาไอจีมันติดเงาคือมันเพราะอะไรอันนี้คือรู้ป่ะหรือว่าไม่รู้เลย
มันไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าเราลงโพสต์บ่อยเกินป่ะ
เราอาจจะไม่ได้ลงโพสต์บ่อยเราอาจจะไม่รู้เหมือนกัน
เราจะทำนู่นทำนี่
ใช่
อ่า
เราจะทำนู่นทำนี่แบบ ใช่
โทษนะทำนู่นทำนี่คืออะไรวะ
เช่นแบบว่าโอ้ เป็นทางโค้งซะด้วย
อ๋อ
เอาดีๆป่ะ
อ๋ออันนี้อยากชี้แจงเฉยๆคือที่ทุกคนเห็นกล้องสั่นเนี่ยคือมือผมไม่ได้สั่นนะผมไม่ได้ติดเหล้านะ
ใช่
อยู่ในรถ
ผมแค่อยู่ในรถ
ใช่
เออ
แล้วทางโค้งมากเลย
ใช่ใช่แบบไม่เลยที่นี่มันเป็นเขาไงที่นี่มันเป็น
เป็นห่วงปอนมาก
ใช่เขา
หุบเขาไง
ปอนมากเลยตอนนั้น
ใช่ โถพี่ขับแบบ
แต่เดี๋ยวน่าจะอยู่ด้วยกันอีกสักประมาณ5 นาทีแหละเพราะว่า
5 นาที
อ๋อนี่คือทะเลเหรออ๋อเหรอ
แค่ใกล้ถึง
ใกล้ถึงโรงแรม
เหรอ
ไม่นี่คือภูเขา
ไม่
เขาหรือทะเลครับ
ตรงเนี้ยคือบัวทะเลปะ
ตรงเนี้ยภูเขา
ใช่เหรอครับ
ตรงสนามบินอะทะเล
ใครที่บนอะไรไว้ว่าไลฟ์คู่กันจะแจกอะไรนี่อย่าลืมไปแก้บนกันด้วยนะฮะ
ไม่หรอกมึงเดี๋ยวเขาก็เหลี่ยมเว้ยว่าแบบมึงไม่ได้แค่เขามึงไลฟ์แต่มันไม่ใช่ไลฟ์คู่กัน
อ๋อเหรอโถเอ้ยไม่ต้องเศร้าครับ
อืมเดี๋ยวเขาก็เหลี่ยม
ก็เหมือนกันไงก็อยู่ด้วยกันไง
เนี่ยผมจะถ่ายคน ฮะ
ก็อยู่ด้วยกันไงไม่ใช่เหรอ เอ้ยอะไรนะ
อะไร
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะแล้วเขาก็เหลี่ยมอะไรนะ
เดี๋ยวเขาก็เหลี่ยมเรื่องไลฟ์คู่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการอยู่ด้วยกัน
ก็นี่ไงก็พูดแล้ว อ๋อเปล่า
ก็นั่นแหละเข้าใจไป
เนี่ยเราเบาอีกคนแล้วนะ
ไม่ได้เมาอะไรเลยไม่ได้กินอะไรเลย
อืม
เจ
แต่วันนี้เราจะเจออีกสองบุคคล
โร ใช่ครับ
ที่เราอยากเจอมากๆคือน้ำตาลฟิล์ม
ใช่ครับ คือพี่น้ำตาลฟิล์มใช่
คือตอนนี้น้ำตาลฟิล์มรอกันอยู่ที่ใช่ป่ะเขาอยู่โรงแรมเดียวกับเราใช่ไหม
อยู่รอปะ
เออ
ใช่รอเจอพี่น้ำตาลฟิล์มเลย
รออยู่ที่โรงแรมครับผม รอผมรอเลยผมรอเจอพี่น้ำตาลพี่ฟิล์มเพราะว่า เออ อยากชวนเขา ปาร์ตี้เหมือนกันไม่เคย
ปาร์ตี้เหมือนกัน
ไม่เคย
ตาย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 
ไม่เคยสังสรรค์กับสองคนนี้มาก่อน
ตายหญิงตายเลยอย่างนี้หญิงตายเลยสี่คนหญิงตายเลย
ใช่
พี่ไม่ตายอยู่แล้วเพราะพรุ่งนี้พี่ก็ไปเจอพวกผมพรุ่งนี้พี่ก็ทิ้งพวกผม
เดี๋ยวนะพี่ทำงานต่อว้า
อุ้ย
โอ้
ใจเย็นครับเต้ง
ครับผม
ครับเต้ง
เมื่อไหร่จะมาหาเพื่อน
เต้งเต้งบอกทุกคนเลยจะถึงแล้วครับว้าย
ก่อนที่
ตั้งใจแล้วเหรอ
ก่อนที่จะไปหาเพื่อนมึงบอกให้คนอื่นโอนค่าตั๋วเครื่องบินมาให้กูก่อน
รอเลยรอเลยกำลังไปครับเตง
นะไอ้ภู รีบมาหาเพื่อนได้แล้ว
อยู่ห้องไหนกันอ่ะ
มึงจะมาหากูที่ฮ่องกงไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะถึงแล้วครับเตง เตรียมเลยนะครับ
Drive safe พี่ พอดีพวกผมไม่ได้เป็นคนขับ
ครับ
ใช่วิไม่ได้ขับรถเพราะเรานั่งเฉยๆใช่
ครับผมพวกเรานั่งเฉยๆครับผม
ครับผมปลอดภัยครับเข้าใจไป
ก็ ครับแต่ก็ขอให้พวกผมปลอดภัยด้วย
นะครับ
ก็นั่นแหละอีกสองคนที่เราอยากสังสรรค์ด้วยคือพี่น้ำตาลฟิล์มก็เดี๋ยวกลับไปโรงแรมน่าจะได้เจอก็
ใช่
พี่หญิงอย่าเพิ่งเครียดเนาะ
หญิงเครียดแล้วสี่คน
เครียดทำไม
ถ้ามีอีกสองนะตายแน่
มาร์คโอมอะนะ
อืม
อยากมีอะเนี่ย outing อะพี่ได้เจอครบแน่
สมอง
เออ แต่ต้องปีนี้ต้องมีก่อน outing อะ
โอ้ย
ครับผมก็
เขายังไม่นอนกันเหรอดึกแล้วนะ
ที่ไทย5 ทุ่ม
ใช่ใช่ครับกำลังจะเที่ยงคืน
ก็กำลังจะเที่ยงคืน
อ๋อที่ไทยก็กำลังเที่ยงคืนมาที่นี่ตี 1ใช่
ใช่
อืม มีคนไม่นอนเยอะแยะ
จริงเหรอ
พี่ปกติพี่เวลานี้พี่ก็ยังไม่นอน
ก็จริง
อืม ดังนั้นการนอนดึกมันไม่ใช่เรื่องไอ้นี่ แล้วก็ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าพวกผมนอนดึกอยู่แล้วเป็นชีวิตประจำวัน
ใช่
วันนี้ใครนอนดึกคุ้มเลยอ่ะ
ใช่วันนี้ใครนอนดึกก็โชคดีหน่อยนะครับ
ทำไมวะ
เพราะว่าได้ดูเราไลฟ์คู่กัน
ใช่
คือเราการที่เราไลฟ์คู่กันมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คือจากที่อ่านใน feedback คือหลายๆคนเขาก็คงจะน่าจะฟินอ่ะ
แต่วันนี้ก็ฟินนะ
ฮะ
ไม่หมายถึงว่าพี่ดู ฟิน
ฮะ
เล่นเกมไง เล่นเกมอะไร
ก็พี่หญิงไม่เก็บแล้วปะ
เอาพี่พูดกว่านี้เนี่ยเอ้ย พี่พูดมากกว่านี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันฟินเกิน
มันยังไงเนี่ยเล่าสิ
ไม่ได้บอกไม่ได้มันฟินเกิน พี่สมองไหลหมดแล้ว
ผมว่าพี่สมองไหลอะไม่ใช่ว่าฟินผมว่าพี่กินแอลกอฮอล์เยอะไป
ไม่ได้กิน
อ่ะ ก็
ไม่สวยจังเลยอ่ะ
ผมว่าผู้จัดการผมไปละ ดังนั้นเราควรไปเถอะ ไปดีกว่า บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับ
ครับเจอนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ